ตอนนี้ก็มาถึงรีวิวตอนที่สองแล้วนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูรีวิวนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่า ICS ตัวนี้นะครับ เป็นรอมของ CyanogenMod ซึ่งจะไม่เหมือนที่ Google ปล่อยออกมาให้อัปเดตนะครับ ไปดูรีวิวตอนที่สองกันเลยครับ ฟีเจอร์ที่เพิ่มเข้ามาอีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็น Recently Open App นะครับ ก็คือเวลาที่เรากดค้างที่ปุ่ม Home นะครับ ก็จะมีรายชื่อแอปที่เราเพิ่งเปิดไปเมื่อเร็วๆที่ผ่านมาครับ กดค้างไว้แป๊บหนึ่งก็จะขึ้นรายชื่อแอปที่เราเพิ่งเปิดมาครับ เราก็สามารถกดเข้าแอปจากตรงนี้ได้เหมือนกัน ที่เพิ่มเข้ามาที่มีหน้าตาค่อนข้างสวยงามขึ้นก็จะเป็นเบราว์เซอร์นะครับ ตัว Bookmark สวยขึ้นนะครับ คล้ายๆกับ Android สามจุด เอ็กซ์ เลยครับ เราก็สามารถเพิ่ม Bookmark ด้วยการกดเครื่องหมายบวกนะครับ ตรงแถบด้านบน ดู Bookmark ก็กดตรงมุมซ้ายมุมขวาบนนะครับ
ตัวเลยเหรอ
เราลองมาทดสอบคะแนนกันดูนะครับว่า
เน็ตไม่
เจ้า เอ เก้าเก้า ที่ลงรอม สี่จุดศูนย์ เนี่ยจะได้คะแนนเท่าไหร่กัน ผมใช้แอป Quadrant นะครับในการทดสอบระหว่างที่รอการทดสอบนะครับ รอม ICS ของ CyanogenMod ตัวนี้นะครับ วิธีการแคปหน้าจอหรือว่าจับภาพหน้าจอนะครับ เราก็จะใช้โดยการกดปุ่ม power นะครับ ค้างไว้ แล้วจะขึ้นเมนูขึ้นมาครับ จะมีตัวเลือกที่เป็น Screenshot เราก็สามารถกดตรงนั้นได้เลย มันก็จะทำการบันทึกหน้าจอให้เราครับเป็นภาพไปเก็บไว้ในโฟลเดอร์ Screenshot นะครับ ถ้าจำไม่ผิด ส่วนถ้าเป็น รอม สองจุดสาม ที่เป็นรอมนอกอย่างของ เอ็ม ไอ ยู ไอ นะครับ ก็จะกดปุ่มเมนูพร้อมกับปุ่มลดเสียงนะครับ ตัวนี้ก็จับภาพหน้าจอได้ค่อนข้างเร็ว รอลุ้นนะครับว่าจะได้คะแนนเท่าไหร่ ตัวนี้ผมเซต ซี พี ยู ไว้สูงสุดที่ หนึ่งจุดสี่ นะครับ รอมตัวนี้เซต ซี พี ยู ได้สูงสุด หนึ่งจุดสี่ นะครับ มาแล้วได้ พันเก้า หน่อยๆนะครับ ก็ตามหลัง Galaxy Nexus นิดนึง ถือว่าคะแนนก็โอเคนะครับ สำหรับรีวิวตอนที่สองก็แค่นี้ครับ แล้วก็รอติดตามตอนที่สามต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ